การที่เราจะยื่นภงดห้าสิบเนี่ยคุณตรวจสอบภงดห้าสิบเอ็ดให้แน่ใจแล้วยังไอ้ภงดห้าสิบเอ็ดที่ยื่นไปเนี่ยแล้วเสียภาษีไว้เนี่ยมันขาดไปเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าหรือเปล่าเราจะแก้ไขกันอย่างไร ซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าภงดห้าสิบเอ็ดเนี่ยเราจะยื่นนะครับภายในสองเดือนนับจากสิ้นรอบบัญชีหกเดือนแรกนะครับและใครที่มีหน้าที่ต้องยื่นบ้างเนี่ยก็ฝากไปดูไลฟ์ต่างๆนะครับพูดกันคร่าวๆแล้วกันว่านิติบุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับที่เป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยนะครับยังไงคุณก็ต้องมีหน้าที่จะต้องยื่นนะครับภงดห้าสิบเอ็ดโดยเฉพาะนะครับนิติบุคคลที่คำนวณภาษีจากฐานกำไรสุทธินะครับถ้าคุณคำนวณภาษีจากฐานกำไรสุทธินะครับคุณมีหน้าที่ต้องยื่นภงดห้าสิบเอ็ดด้วยนะครับนับจากภายในสองเดือนนับจากสิ้นหกเดือนแรกนะครับเว้นแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่เปิดบริษัทนะครับแล้วรอบบัญชีไม่ถึงสิบสองเดือนหรือเลิกกิจการแล้วไม่ถึงสิบสองเดือนอันนี้ก็ไม่ต้องยื่นนะครับหรือกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงรอบระยะเวลาบัญชีเนี่ยแล้วรอบที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับไม่เกินหกเดือนก็ไม่ต้องยื่นแต่ถ้าเกินหกเดือนแม้คุณจะเปลี่ยนแปลงในรอบบัญชีนั้นนะไม่ถึงสิบสองเดือนคุณคุณก็ยังต้องยื่นอยู่ดี นะส่วนฐานอื่นๆเนี่ยไม่ต้องยื่นนะครับก็ยื่นครั้งเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นฐาน มูลนิธิสมาคมก็ยื่นภงดห้าสิบห้าครั้งเดียวสิ้นปีภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับฐานขนส่งต่างประเทศนิติบุคคลต่างประเทศเนี่ยก็ยื่นด้วยแบบภงดห้าสิบสอง นะครับเป็นต้นนะทีนี้เรากลับมาใหม่นะครับสำหรับคนที่เตรียมยื่นภงดห้าสิบนะครับแล้วก็กลับไปทบทวนซิว่าภาษีที่จะชำระสิ้นปีนี้เนี่ย นะครับแล้วเราชำระ ตอนครึ่งปีไว้อย่างไร นะครับถ้าเกิดว่าขาดไปไม่เกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าเนี่ยก็โอเคอยู่ในเหตุอันสมควรแต่ถ้าเกิดขาดไปเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าเนี่ยก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงซิว่ามันขาดไปเพราะอะไรเข้าเงื่อนไขเหตุอันสมควรไหมถ้าไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยก็จะต้องเสียเงินเพิ่มร้อยละยี่สิบนะครับและถ้ามันไม่เข้าเงื่อนไขตรวจสอบแล้วไม่เข้าเงื่อนไขจริงๆเนี่ย นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับก่อนที่จะไปยื่นภงดห้าสิบเนี่ยให้ยื่นปรับปรุงแบบภงดห้าสิบเอ็ดไปก่อนนะครับซึ่งเราจะเสียเงินเพิ่มเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับดีกว่าที่จะเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไปคุยนะครับกับกรรมการผู้จัดการหรือผู้มีอำนาจของเราเนี่ยว่าต้องขอปรับปรุงนะครับภงดห้าสิบเอ็ดซะหน่อยนะครับเพื่อลดเงินเพิ่มนะครับซึ่งก็ไม่เยอะหรอกนะครับวันนี้สมมุติว่าจะเตรียมยื่นเดือนเมษาเนี่ยตอนนี้เราเห็นงบคร่าวๆแล้วยังไงก็ขาดไปแน่ๆนะครับก็ให้ไปยื่นเพิ่มเติมได้เลยนะครับซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนมีนาแล้วถ้านับเวลาเขานับเนี่ยนะครับว่า เงินเพิ่มเสียยังไงเนี่ยก็นับจากเดือน สิงหาเรายื่นสิงหาใช่ไหมครับก็กันยาเป็นเดือนที่หนึ่ง เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน นะครับทีนี้หลายคนเนี่ยก็สงสัยว่าอาจารย์เราจะเปรียบเทียบยังไงว่าไอ้ที่เราทำเสียไว้ครึ่งปีเนี่ยนะครับมันขาดไปเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่เกินนะมันแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เดือดร้อนอะไรไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม นะครับหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องเสียมันต้องขาดไปเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าเนี่ยอันนี้คุณต้องเสียเงินเพิ่มแล้ว ปัญหาคือรู้แล้วล่ะว่ามันขาดไปแต่ไม่รู้ว่าจะคำนวณยังไงนะครับคุณก็เอาไอ้ประมาณการนะไอ้ภาษีที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยที่เราจะยื่นเสียเนี่ยสมมุติว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันสองล้าน นะแล้วเราประมาณการไว้เนี่ยที่ล้านห้านะภาษีทั้งปีเนี่ยพอประมาณการไว้ล้านห้าเนี่ยครึ่งปีเราก็เสียเราก็คิดว่าเราจะมีกำไรที่เจ็ดแสนห้า เราก็จะเอา เจ็ดแสนห้าหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คือการคำนวณแบบง่ายๆเอาอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็จะได้เนื้อภาษีมาเนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ แสนห้าหมื่น ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอถึงสิ้นปีปรากฏว่าไม่ใช่แล้วกำไรที่ประมาณการไว้ที่เราบอกว่าล้านห้าเนี่ยกำไรมันได้ถึงสองล้านแน่ นะพอเอาสองล้านเนี่ยครึ่งปีเราควรจะต้องเสีย ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านเพราะครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งล้านเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งล้านมันจะได้ สองแสน นะครับทีนี้ไอ้ส่วนต่างที่เราเสียไปแล้วแสนห้ากับควรจะเสียจริงๆ สองแสน เนี่ยไอ้ส่วนต่าง ห้าหมื่น เนี่ย นะจะคำนวณยังไงว่า เราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่มามันเกินไปกว่าร้อยละยี่สิบห้าไหมหลักการง่ายๆนะครับก็ให้เอาภาษีที่ควรต้องเสียจริงๆอ่ะนะครับ สองแสน เนี่ยหักด้วยภาษีที่ชำระไปแล้วแสนห้าก็จะได้ ห้าหมื่น ห้าหมื่น คูณด้วยหนึ่งร้อยแล้วก็หารด้วย สองแสน ก็จะออกมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราก็รู้เลยว่าประมาณการขาดไปไม่เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ได้เสียอะไรเพิ่ม นะครับแต่ถ้าหากว่านะถ้าหากว่าเปลี่ยนโจทย์ใหม่ว่า เรากำไรเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันสองล้านห้าหารสองแล้วมันก็คือครึ่งปีเราควรจะต้องเสียเราต้องคำนวณภาษีที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องเสียภาษีที่ สองแสนห้าหมื่น แต่เสียภาษีไปจริงๆตอนยื่นห้าหนึ่งเนี่ยมันแค่แสนห้าเอง นะครับฉะนั้นคุณเอา สองแสนห้าหมื่น หักแสนห้าหมื่น นะครับก็ส่วนต่างก็คือ หนึ่งแสน เอา หนึ่งแสน คูณร้อยหารด้วย สองแสนห้าหมื่น มันจะตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามีการประมาณการขาดไปเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าแล้ว นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเสียเงินเพิ่มร้อยละยี่สิบ นะครับวิธีการเสียเงินเพิ่มร้อยละยี่สิบก็ให้เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคูณด้วยส่วนต่างนะครับความจริงแล้วเราควรจะต้องเสียไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น ให้หักด้วยแสนห้ามันจะต้องเสียเพิ่มอีก หนึ่งแสน เอา หนึ่งแสน เนี่ยคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ต้องเสียเงินเพิ่ม สองหมื่น อันนี้ยกตัวอย่างนะครับถ้าใครฟังแล้วยังไม่ค่อยทันนะครับกลับไปฟังใหม่แล้วค่อยๆ เอาปากกาจดตามแล้วคุณจะคำนวณประมาณการได้เป็นเอง นะครับเพราะหลายคนเนี่ยน้องๆหลายคนเนี่ยยังคำนวณส่วนนี้ไม่เป็น นะครับคนที่ไปสอบ ta หรือ cpa ก็เหมือนกันนะเวลาโจทย์ถามแบบนี้มาเนี่ยปรากฏว่างงว่าเอ๊ะแล้วมันประมาณการขาดไปเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าหรือไม่นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราก็มาคำนวณเงินเพิ่มร้อยละยี่สิบแต่ปัญหาตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณรู้ณวันนี้แล้วเนี่ยสมุดบัญชีรู้แล้วนะครับว่าวันนี้ภาษีจริงๆมันต้องเสียอยู่เท่านี้แหละเดี๋ยวเตรียมจะยื่นห้าสิบเนี่ย ถ้าคุณรอจนเจ้าหน้าที่มาประเมินเนี่ยคุณจะเสียที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเพิ่ม นะอันผมก็แนะนำเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณเอา หนึ่งแสนเนี่ยที่ที่มันต้องจ่ายเพิ่มเนี่ย คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่ประเมินเราไปเสียก่อนเนี่ยก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นับเลยนะครับเดือนนี้เดือนมีนาแล้วนะครับเราต้องเตรียมยื่นถึงเดือนมีนาเนี่ย นะ เรายื่นภงดห้าหนึ่งที่เดือนสิงหานะครับฉะนั้นนับเลยกันยาหนึ่งตุลาสองพฤศจิกาสามธันวาสี่มกราห้ากุมภาหกมีนาเจ็ดคุณก็เอา หนึ่งแสน คูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยเจ็ดเดือนนะครับคุณก็เสียเงินเพิ่มเพียงแค่ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย บาทลดไปที่ เก้าพันห้าร้อย อันนี้สมมติว่าเป็นตัวเลขไม่มากนะครับเราก็ลดไปอย่างเห็นได้ชัดว่าครึ่งครึ่งเลย นะครับแต่ถ้าคุณเกิดคุณคำนวณแล้วเกินสิบสามเดือนไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปเสียเงินเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะเพราะว่าถ้าเกินสิบสามเดือนคูณด้วย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็คือวิธีการที่จะเปรียบเทียบดูซิว่าเราประมาณการขาดไปเกินกว่าร้อยละยี่สิบห้าหรือเปล่า นะครับถ้าเกินคุณก็มีภาระเงินเพิ่มแล้วถ้ามีเงินเพิ่ม นะครับคุณก็รีบไปชำระเสียก่อนยื่นรายการปรับปรุงก็จะเสียเงินเพิ่มไม่เยอะทีนี้เรามาดูต่อว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดเราคำนวณพลาดไปอย่างที่ตัวอย่างอาจารย์เมื่อกี้เนี่ย นะครับแล้วจะไปเอาเหตุอันสมควรมาใช้ได้ไหม นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ฉะนั้นดูเหตุอันสมควรเนี่ยก็คือที่พวกเรารู้กันก็คือว่าต้องชำระภาษีครึ่งปีไว้เนี่ยไม่น้อยกว่าภาษีของปีที่แล้วที่เราชำระทั้งปีไว้เนี่ยครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้ที่เราจะยื่นเนี่ยคือเราจะยื่นงบปีหกสามคุณก็ไปดูแบบภงดห้าสิบปีหกสองของคุณ นะว่าภงดห้าสิบปีหกสองของคุณเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคุณคำนวณภาษีแล้วมีกำไรคำนวณภาษีแล้วเนี่ยสมมุตินะครับว่าคุณคำนวณภาษีแล้วต้องเสียภาษีที่ สองแสน บาท นะครับครึ่งหนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งแสน ถ้าคุณยื่นไว้ที่ แสนห้า นะจากจากโจทย์เมื่อกี้เนี่ยคุณก็เข้าเหตุอันสมควรแล้ว หลายคนก็ยังสับสนอีกอาจารย์คะแล้วเวลาเราจะคิดครึ่งหนึ่งนะครับของปีที่แล้วเนี่ยเราคิดครึ่งหนึ่งจากตัวไหนก็คิดครึ่งหนึ่งจากภาษีที่คำนวณได้นะบางคนงงว่าภาษีที่คำนวณได้เนี่ยสมมุติว่า สองแสน แล้วมันมี withholding tax หรือว่าคนอื่นหักเราไว้เนี่ย หนึ่งแสน จริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยชำระภาษีจริงๆเนี่ยแค่แสนเดียวเพราะว่าเรามีถูกหักหน้าที่จ่ายไว้ หนึ่งแสน ก็เลยคิดว่าถ้าเสียไว้สัก ห้าหมื่น ก็คงพอแล้วไม่ถูกต้องนะครับเวลาคำนวณไว้กึ่งหนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยคุณจะต้องเอาตัวเนื้อภาษีที่คำนวณได้ นะครับก่อนที่จะหัก ภาษีที่จ่ายนะครับนั่นจึงถือถือว่าเป็นครึ่งหนึ่ง นะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เมื่อกี้ที่เราประมาณการไว้ว่าเราเสียไว้ครึ่งปีแสนห้าแล้วพอถึงสิ้นปีประมาณการคาดเคลื่อนไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากรณีแบบนี้ก็ถือว่าเข้าเหตุอันสมควรไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่ม นะครับ กรณีที่สองอีกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้าเหตุอันสมควรก็คือว่า วิกฤตของเศรษฐกิจเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีการลดค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายมันต่ำลงอย่างผิดปกติมันเลยทำให้เรามีกำไรมากขึ้นเช่นเราต้องลดคนงานลงไปเลยเพราะเดิมทีเราคิดว่า ครึ่งปีแรกเนี่ยเรามีกำไรแล้วล่ะครึ่งปีหลังเนี่ยมันก็ควรจะมีกำไรแต่ก็ไม่ได้มากปรากฏว่ามีการลดพนักงานปิดโรงงานไปหลายสาขาเลย นะครับเงินเดือนก็ไม่มีโอเครายได้ก็ไม่มีด้วยแต่ว่าช่วงครึ่งปีแรกกำไรมันมีอยู่แล้วเราคิดถึงค่าใช้จ่ายที่เราจะขยายงานสรุปงานเราเราก็ไม่ขยายคนงานเราก็ลดลงถ้ากรณีแบบนี้มันเห็นได้ชัดนะครับก็เข้าเหตุอันสมควรเหมือนกัน นะครับหรือมีการ เปลี่ยนแปลงพนักงาน นะมีการเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานะภาวะเศรษฐกิจมันทำให้อัตราค่าเงินนะหลายธุรกิจทุกวันนี้เขาเรียกว่าซื้อขายนะครับใช้เงินของต่างประเทศนะครับปรากฏว่าเงินเหรียญเงินหยวนนะครับมันอ่อนค่าทำให้เงินบาทแข็งตัวมีมูลค่ามากขึ้นกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับมันทำให้มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนมากขึ้นก็ถือว่าอยู่ในเหตุอันสมควร นะครับหรือว่ามีการซื้อขายทรัพย์สิน นะครับของเราช่วงนี้ตอนสิ้นปีแล้วปรากฏว่ามีต่างชาติมาตะเวนไล่ซื้อที่ดินของพวกเราไปนะครับปรากฏว่าเราขายที่ดินได้ นะครับถ้าอย่างนี้ก็อยู่ในเหตุอันสมควรหรือเรามีรายได้นะครับ เกินกว่าที่คาดไว้เนี่ย นะในช่วงสิ้นปีเนี่ยมากกว่าปกติ นะครับเราก็จะอยู่ในเหตุอันสมควรด้วยแต่เกินเอ่อมากกว่าปกตินี้ถ้าทำให้มีกำไรเนี่ย ก็แสดงว่ารายได้คุณเนี่ยจะต้องมีตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะ เพราะเรายื่นภงดห้าหนึ่งเนี่ยเดือนสิงหาฉะนั้นถ้าคุณมีรายได้มากเกินปกติเนี่ยในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยแล้วมันมีกำไรมากกว่าที่เราเคยประมาณการไว้เนี่ยก็อยู่ในเหตุอันสมควรถ้าเจ้าหน้าที่มาประเมินเนี่ยก็ต้องชี้แจงด้วยเหตุผลนี้ นะครับ ทีนี้เขาบอกว่ากรณีหลายคนก็สงสัยว่าอาจารย์แล้วกรณีที่มันมีธุรกิจที่เข้าเงื่อนไข เอส เอ็ม อี เนี่ยแล้วเราคำนวณภาษีแบบ เอส เอ็ม อี ไว้ นะครับครึ่งปีเนี่ยไม่ได้เสียเพราะมันอยู่ในเรทศูนย์ถึงสามแสนแรกยกเว้นสามแสนถึงสามล้าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคำนวณแล้วมันเสียนิดหน่อยแล้วโดนหักหน้าที่จ่ายไว้แต่พอถึงสิ้นปีรายได้เราเยอะกำไรเราเยอะเราทะลุเกินไปเรท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้องกลับมาเสีย นะครับภาษี ทั้งปีเนี่ยมากกว่าครึ่งปีที่ประมาณการไว้อันนี้ก็ต้องชี้แจงแล้วก็อยู่ในเหตุอันสมควรได้ด้วย นะครับแต่ตรงนี้ผมให้ข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับแล้วก็พวกเรานักบัญชีต้องระมัดระวังว่าไอ้ธุรกิจเงื่อนไข เอส เอ็ม อี เนี่ย คุณใช้ได้แต่ห้างหุ้นส่วนใช้ได้แต่บริษัทนะหลายคนที่เป็นกิจการร่วมค้าเนี่ยคิดว่าตัวเองรายได้ไม่ถึงสามสิบล้านทุนไม่ถึงห้าล้านเนี่ย ก็เข้าเงื่อนไขคำนวณภาษีแบบ เอส เอ็ม อี ซึ่งผมเคยไปตรวจสอบหลายกิจการเนี่ยปรากฏว่าผิดนะกิจการร่วมค้าเนี่ยคุณไม่สามารถใช้เงื่อนไขเสียภาษีอัตรา เอส เอ็ม อี ได้เลยแม้รายได้จะไม่ถึงสามสิบทุนไม่ถึงห้าล้านก็ตามเพราะว่าเขาให้แต่ห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทเท่านั้นเอง นะกิจการร่วมค้ามีกำไรเนี่ยคุณต้องคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรกเลยเพราะกิจการร่วมค้าเนี่ยไม่มีคำว่าทุนนะ ไม่มีคำว่าทุนฉะนั้นก็เลยใช้เรื่องทุนของกิจการร่วมค้าไม่ได้นะครับก็ฝากให้ระมัดระวังไว้ด้วย ทางที่ดีเนี่ยนักบัญชีพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะคำนวณหรือประมาณการภงดห้าหนึ่งเนี่ยคาดเคลื่อนเลยเนาะมันมีช่องทางให้เราวางแผนภาษีได้หลายอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุอันสมควรเมื่อกี้เสียภาษีไว้ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง นะครับหรือหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะธุรกิจ ก่อสร้างเนี่ยนะครับเวลาถึงครึ่งปีเนี่ยปรากฏว่าหนึ่งคุณมีภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายไว้ตั้งเยอะแน่ฉะนั้นเมื่อมีภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายไว้เยอะเนี่ยเทคนิคนะครับให้คุณภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายหกเดือนแรกเนี่ยคุณลองคำนวณดู นะครับสมมุติว่าเราประมาณการไว้แล้วเนี่ยว่ากำไรเราควรจะเป็นเท่านั้นเนี่ยเท่านี้เนี่ยให้ประมาณการเวอร์ขึ้นไปได้เลยประมาณการมากกว่าความเป็นจริงพอคำนวณเสียภาษีแล้วยังมีหักหน้าที่จ่ายหกเดือนเนี่ยทำยังไงเราก็ไม่เสียอยู่ดีฉะนั้นให้ใช้เทคนิคนะคำนวณให้เกินไว้หน่อยเพราะคำนวณเกินเนี่ยคุณไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้นพอถึงสิ้นปีมันเสียไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเอามาเครดิตหักออกคุณก็ได้คืนอยู่ดีเหมือนกันนะครับฉะนั้นเทคนิคก็คือคำนวณเกินไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะหลายคนเนี่ยลืมอีกนะมีขาดทุนสะสมยกมาไม่เกินห้าปีก็ไม่ได้นำมาใช้ นะครับอันนี้ต้องระวัง